สบายดีพี่น้องสบายดีเบิร์ดสมองสบายเบิร์ดสุขุสุคน พบพ่อกับสองเอินคือเก่าพี่น้อง มาเบิ่ง แม่น้องดำเอาก้าพี่น้องเอ้ยจะแม่ชาติแดดกับผ้ากระเดาก้า เอา บางนี้พี่น้องแม่ไปผู้ว่านข่าวลูกเป็นผู้
ขึ้น ขึ้นได้ไหม
ลงอีกเลย
อย่าลง
ขึ้นมาแม่เบิ่ง
ลงอย่าลงมันเหยียบเขา
โอ้ย เอ้ย แซ่จะขึ้นนี่นะ มันคือดูยามแดดแท้ คือดูยามแดดแท้ มึงมาวังเช้านี่บ่ มึงมาวังเช้านี่บ่เขาโทษเอาบ่
ฮะ
เขาโทษเอาบ่
โทรเอาแล้วมันจะลงมา ได้บ่ลงมาซัก โทรเอาไปเช้านี่ฮะ
โล ยังคือเอาไว้แท้
คนว่าบ่ได้ ตก
ฮะ ยังมีแต่หญ้าอยู่ ไอ้ยังตะเก้าคือเอาทั้งนั้นค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนบ่ เปลี่ยนลองเบิ่งบ่ตะเก้าคือว่านทั้งนั้น
เปลี่ยนต้องเบิ่ง
ลำลำเตยลำหลองอะไรกันเลย สิดูดขึ้นไปใส่ยังขนาดนั้น ว่านที่ที่แล้ว <laughs> เออ ฮะ คุ้ยผ้าเลย บดห้ากายว่านเลยผ้าเลย น้ำมันสิขึ้นฮอดอยู่บ่เด้ แต่ตาน้ำมันสิบ่ขึ้นฮอดแท้น่ะ โอ้ยแป้งน้ำผัดว่านเข่า มันก็ลงน้ำเข่าเลยเออก็ลงน้ำน้ำเลย เอาแต่หัวที่ก็ได้ดำไว้
ฮะ
เอาแต่หัวที่ก็ได้ดำไว้
ไอ้พี่น้องเอ้ย
เนี่ยมันคือปลาเป็นคู่เป็นคู่นะนี่จ้ะ
รับไว้แค่รับน้ำ
<laughs> เสียงเอียงเขาเด้จะเป็นยังได้ล่ะ ให้มันว่า บ่าวขอดกับแม่พี่น้องเอ้ยไถนา หว่านก้ายามแดดแดด ดูดเอาพี่น้องเอ้ยดูดน้ำนองขึ้นมาใส่ เออ เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย เมื่อยหนึ่ง ฮ้อนแดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ปีนี้เฮาก็สิได้มาเฮ็ดอยู่พี่แหละพี่น้อง หน้าเจดำพี่น้องเอ้ยหน้าผักหวยพี่น้อง เฮาบ่มีนาเฮ็ดเพิ่นก็เลยให้เฮาเฮ็ด กูละเมื่อยแทนเด้
โอ้ยเหนื่อยแล้วว่ะมันยืนตากแดดมันเหนื่อย
<laughs> กูฮ้อนแดดนั่นติยืนตากแดดนี่เนาะพี่น้องยืนตากแดดก็ฮ้อนแดด เพื่อสิแล้วให้หนึ่งบ่แม่นของคอยพี่น้องเอ้ยแม่นของง่าย เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน ชีวิตบ้านนอก แนวนี้แหละพี่น้อง แล้วไปแล้วไร่หนึ่งพี่น้องเอ้ยหว่าน หว่านแล้วเรียบร้อย งัวควายก็ลงไปผ่าเรียบร้อยว่าซั่น ฮ้อนแดด เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ย หว่านแล้วก็ไถขาดแล้วก็ยังหว่านพี่น้องหว่านแล้วก็ต้องได้เผาคันบ่เผาก็งัวควายกินเบิดพี่น้องเอ้ยบุงัวควายก็ เต็มทุ่งนาอยู่ เฮาก็เริ่มฮ้อนแดดแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นตากล้องก็ได้ โอ้พี่น้องเอ้ย ให้มีแต่ให้ใหญ่ได้ขาดไทยกะหวานกะโห โอ้เต็มตูบ ฮ้อนแดดฮ้อนแดดพี่น้อง หายบักใหญ่พี่น้องเอ้ยสุดแสงตาพอ ความยาวความใหญ่ โอ้ฮอนแดดฮอนแดดพี่น้องเอ้ยฮอนแดด ทั้งฝั่งไทยแดดอยู่บ่เด้ แดดคืออยู่ประเทศลาวอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้เก็บภาพไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอโทษผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเด้อพี่น้องเด้อ ลาและพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่บ๊ายบาย